อ่ะมาเข้าฮั้วเข้าสวนยามมื้อเช้าคือเก่าเนาะพี่น้องมาเบิ่งพ่อตา ขึ้นแปลงผักใหม่อีกเนาะ
หนูตัว
อืมขึ้นแปลงผักใหม่จะหว่านผักกาดพ่อตา จะหว่านผักกาดอีกเนาะ นี่ก็เป็น ผักเสียนเนาะพี่น้องนี่บ้านผักเสียน เพิ่นกำลังเกิดเนาะผักเสียนแต่ว่าบ่ทันใหญ่ กำลังเกิด นี่ว่านงวดก่อนนี่ก็ กำลังงามเนาะ เป็นผักกาด ว่านผักกาดหินคือเก่านั่นล่ะพี่น้องบ่ได้ว่านผักกาดหยังดอก
ยายจ๋า
พ่อตาเพิ่นว่าผักกาดหิน
ยายดูดู
เพิ่นเฮ็ดง่ายเนาะ
ตาเหยียบผา
จ้า อืมว่านผัก
แม่นาย
กาดหินกับ กับผักเสียนเนาะ ผักเสียนก็กำลังเกิดเนาะ อืม อืม กำลังเกิดกำลังแตก อืม ขึ้นแปลงผักใหม่อีก ยามมื้อเช้าเนาะยามมื้อเช้า นี่พ่อตาเพิ่นก็ปลูกพริกเนาะ ปลูกพริกไปนำ แต่ก่อนจะเป็นสวนผักกาดเบิดเนาะพี่น้องบัดนี้เพิ่น ก็เลยมาปลูกพริก นี่ก็เป็นหอมผักสะระแหน่เนาะ เพิ่นกำลังเอามาแปะ เป็นสวนครัวน้อยๆ อืม มันก็เป็นหอมหอมป้อมบ้านเราเนาะ หอมป้อมแต่ว่าเพิ่นสูงเพิ่นใหญ่แล้วก็พอได้กินอยู่ ถ้าเพิ่นเป็น ดอกเป็นหมากก็จะเอาไว้แนวมันเนาะจั่งบ่ได้ซื้อ นานผักตา ก็เป็นสวน ผักน้อยๆเนาะพี่น้อง เพิ่นจะขึ้นแปลงผักงามคักเนาะ อืม วิธีเฮ็ดแปลงผักของตาสินเนาะ ก็ปลูกไว้พอได้กินเนาะพี่น้องเหลือเหลือเหลือกินก็ขาย ไปนำเนาะ ผักเสี้ยนนี่ก็เพิ่งหว่าน กำลังแตก ปีนี้เพิ่นเฮ็ดหลายอย่างเนาะบ่จักกรีดยางบ่จักจะไปเฮ็ดสวนดอกกระเจียวหลายอย่างเพิ่นก็เลย ปลูกบ่อันนั้นปานใดปีนี้ ทุกปีเพิ่นก็จะเฮ็ดเต็มเบิดนี่ นี่เป็นหอมบัวแบงพี่น้องหอมบัวแบงบ่ค่อยเกิดดีคือหอมแดง บ่ค่อยงาม